สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาเยี่ยมกองละครเผาขนนะคะ มาดูกันว่าเข้มการ์ตูนและอีกหลาย ๆ คนเขาทำอะไรกันบ้าง น่าสนุกจริง ๆ นะกองเผาขนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผมทีม support บ้านอินเตอร์ ยุโรปและทีมเซติกนะทวิตเตอร์นะครับผมวันนี้ก็ทั้งกองเลยอิ่มอกอิ่มใจกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด แล้วก็คอย support ผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีฮะเด็กๆในบ้านฮะ คิดถึงนะครับผมถ้าเกิดว่า เอ่อสถานการณ์อะไรดีขึ้น เราจะได้มาเจอกันนะครับ คิดถึงมาก ๆ ครับ